วุฒิสภา ตั้งอนุกรรมาธิการศึกษางบ สปสช แก้วิกฤตสภาพคล่องโรงพยาบาลรัฐ ยกระดับธรรมาภิบาลระบบหลักประกันสุขภาพ
คณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภา นำโดยนายประพลตั้งศรีเกียรติกุล ประธานคณะกรรมาธิการ แถลงข่าวเรื่อง เดินหน้าศึกษาระบบงบประมาณหลักประกันสุขภาพ โดยได้มีการตั้งคณะอนุกรรมาธิการศึกษาระบบงบประมาณ และธรรมาภิบาลสปสช ณ ห้องแถลงข่าวสื่อมวลชนชั้นหนึ่ง อาคารรัฐสภา สส นายประพลตั้งศรีเกียรติกุล ประธานคณะกรรมาธิการกล่าวว่า คณะกรรมาธิการมีหน้าที่ศึกษาระบบงบประมาณหลักประกันสุขภาพ โดยได้มีการตั้งคณะอนุกรรมาธิการศึกษาระบบงบประมาณ และธรรมาภิบาลของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช โดยปัจจุบัน โรงพยาบาลของรัฐทั่วประเทศกำลังเจอกับปัญหาสภาพคล่องอย่างรุนแรง เนื่องจากมีภาระค้างจ่ายให้หลายโรงพยาบาลทำให้ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายด้านยา ด้านเวชภัณฑ์ ด้านบุคลากร ในขณะที่อัตราจ้างจ่ายค่ารักษาผู้ป่วยที่กำหนดยังต่ำกว่าต้นทุนอย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้ ระบบงบประมาณของสปสช ที่ยึดโยงตามโครงสร้างงบปลายปิด และดำเนินการโอนย้อนหลัง สร้างความไม่แน่นอน และยากต่อการวางแผนทางการเงินล่วงหน้าให้กับบริการ
นอกจากนั้น คณะกรรมการยังเห็นว่า ประเด็นด้านโครงสร้างบริหารองค์ประกอบ กับกลไกในการกำกับดูแลของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช ซึ่งมีผลต่อการจัดสรรทรัพยากร และการบริหารระบบในระยะยาว จำเป็นต้องปรับปรุงให้สอดคล้องกับบริบทปัจจุบันหรือไม่ ซึ่งเรื่องเหล่านี้จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่คณะกรรมาธิการการสาธารณสุข มีความจำเป็นเร่งด่วนในการตั้งคณะอนุกรรมาธิการขึ้น เพื่อศึกษาระบบงบประมาณ การบริหารจัดการ และธรรมาภิบาลของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช เพื่อนำไปสู่ข้อเสนอที่เป็นธรรม โปร่งใส และสอดคล้องกับต้นทุนจริงของระบบบริการสุขภาพ โดยคณะอนุกรรมการชุดนี้ได้มอบหมายนายโสพลมโนมยา ประธานคณะอนุกรรมาธิการ เพื่อให้การศึกษามีมุมมองรอบข้าง เป็นกลาง และสะท้อนความเป็นจริง จากผู้มีส่วนได้เสียทุกระดับ การดำเนินงานของคณะอนุกรรมการ โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือ ศึกษาระบบงบประมาณ และการบริหารภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เพื่อประเมินความสอดคล้อง ระหว่างการจัดสรรงบประมาณ กับต้นทุนการบริการ และผลกระทบต่อหน่วยบริการ พร้อมทั้งพัฒนาแนวทางปรับปรุงการบริหารจัดการ และธรรมาภิบาล ในการให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืน และเสนอแนวทางปรับปรุงกฎหมาย หรือระเบียบที่เกี่ยวข้องให้เหมาะสม และสอดคล้องกับบริบทของด้านสาธารณสุขปัจจุบัน
คณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภา ยืนยันว่าการดำเนินงานตามกรอบหน้าที่ และอำนาจระบบตามระบบนิติบัญญัติ จะเป็นบัญญัติเป็นกลาง โปร่งใส และตั้งอยู่บนหลักฐานเชิงวิชาการ โดยไม่เลือกปฏิบัติ หรือมีอคติต่อหน่วยงานใด เพื่อประโยชน์สูงสุดของระบบบริการสุขภาพ โดยมีการผู้ดำเนินงานด้านสาธารณสุข และประชาชนผู้บริการ อีกทั้งเมื่อพิจารณาเสร็จแล้ว จะนำผลการศึกษาไปประกอบการเสนอแนะเชิงนโยบาย และการตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมา โปร่งใส และเป็นธรรม เพื่อให้ระบบสุขภาพของประเทศ มีความมั่นคงยั่งยืน และตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างมีคุณภาพ ในส่วนของกรอบการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการอนุกรรมการชุดนี้
ด้านนายโสภณ มโนมยา ประธานคณะอนุกรรมาธิการกล่าวเพิ่มเติมว่า การศึกษาระบบงบประมาณ การบริหารจัดการ และธรรมาภิบาล ภายใต้หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ของคณะอนุกรรมาธิการชุดนี้ ได้แบ่งการศึกษาออกเป็นทั้งหมด สาม ส่วนดังนี้ หนึ่ง งบประมาณ โดยจะมีการวิเคราะห์โครงสร้างงบประมาณ ต้นทุน และสภาพคล่องของระบบ สอง ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการ โดยจะมีการที่จะพิจารณาถึงประสิทธิภาพของระบบบริหารจัดการการจ่ายเงิน และผลกระทบต่อหน่วยบริการ สาม เรื่องของธรรมาภิบาล ตรวจสอบความโปร่งใส และระบบการตรวจสอบภายในและภายนอก อีกทั้งการทบทวนกรอบกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ และความสอดคล้องของระบบกับสถานการณ์ปัจจุบัน คณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภา ระบุว่าอนุกรรมาธิการชุดที่ตั้งขึ้น มีผู้ทรงคุณวุฒิจากหลายสาขา ทั้งด้านการเงิน สาธารณสุข และสาขาที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ครอบคลุมทุกมิติในการศึกษา ทั้งเชิงนโยบายและเชิงปฏิบัติการ พร้อมทั้งเชิญผู้เกี่ยวข้องให้ข้อมูลข้อเท็จจริง และลงพื้นที่ศึกษาปัญหาที่เกิดขึ้นจริง โดยยืนยันว่าจะดำเนินงานอย่างรอบคอบ บนหลักวิชาการ โปร่งใส และยึดประโยชน์สาธารณะ เพื่อเสริมความมั่นคงของระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอย่างแท้จริง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Senate Channel ด้วยนะคะ